กลับมาให้ดีให้ดีจ้าให้ดีจ้า
เอาแล้วครับ
ให้ดีจ้า
มา ดูเนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าตอนไหนวะฮึบ
ช่างวินัยจ๋าให้ดี
ไป สีคะแนนศีรษะ
จ้า ช่างวินัย12 คะแนนไหลมาที่ 2
เต็ม แหมจะเข้าตรงนี้เดี๋ยวยังไม่เข้าเอาเดี๋ยวแขนใจด้วยโอ้โหบัวแล้วมึงเริ่มบัว
นะ มีหมดแล้วมีแล้วไหลไปแล้วเชื่อผมไม่ต้องห่วง
มองไม่เห็นหัวโอ้โห
ศีรษะ
มึงดูแต่เหมือนอาบน้ำมาเลย
โบหลัง มาอีก15
ยกมายกมา
เอาไว้จี้แล้ว
เอาละโดนแล้วแดงแล้วเว้ย
จี้แล้วเว้ย นะ
วันนี้วันแดงเดือดด้วยนะบอกไว้ก่อน
เต็มด้วยตุ๊กเต็มแล้ว ลุกมาแล้วเว้ยตุ๊กเฮ้ยอีกไม่กี่ลูกอีกไม่กี่ลูกมาแล้ว
วันนี้แดงเดือดนะด้วย ลิเวอร์พูลแมนยูด้วยวันที่ 3 ทุ่ม
พระควัตจุริเยนี่ละวะ พระควัตจุริเยเพื่อนผมนี่ละวะเรียบ
เอา เห็นยังตอนนี้มึงเห็นยังวะ
ร้อยสุดยอดฝีมือกูกูกู
เฮ้ยเขามาแล้วนะเว้ย
เอา
แต่เอา
ไป
เดี๋ยวไม่เข้ามึงเจ๊งแน่
กูดกูดกูด
หน้าเท้าเลย6 คะแนน3 คะแนนครับเบอร์6
กูดกูด เอาเถอะจะกี่คะแนนก็เอาไปเถอะของเรามา
เราหนีไปอย่างเดียว
แล้วของเรามาแล้วเรียบร้อย
อะไร ยกไปยกไปครับยกไป
น้องแดงแดงกิ้วแล้วเว้ย
8 คะแนน ลูกไปครับขึ้นมาบวกแต่ขึ้นมาธรรมดาครับ8คะแนน
เอา
มาเลยเก่งจริงมา
มา
แบง
เรียบร้อยแล้ว หลังเท้า 15
ปืนปากกัน ศีรษะไม่ถึงด้วย
หน้าเท้าแม่ประคองแฟ หน้าเท้าเอาเลยเจมเดอะเจม
เท้า โดนแน่เว้ยยกมาเอาละแล้วโอ้โห
เดอะ ทิ้ง
มองไปไหนวะเนี่ย
เดอะ เจม เดอะทิ้ง
เรียบ โอ้ สูงนิดนึงเขามีตูดครับ ปากโอ้โห
เฮ้ยไม่เข้าอย่าพูดเว้ย
ชนเดียวเว้ย เอาไป
ไม่เข้าอย่าพูดเว้ย
เอา ได้ต้องเชียร์กันไปก่อนฮึบ
เฮ้ยนี่
เอาไป
มันต้องคนนี้ มันต้องคนนี้เสียไป
เอา แบงค์ยกให้ดี จับไว้ก่อนจับไว้ก่อน
อ้าว
67 ครับเฮ้ยจับไข่
อย่ายืนงงอย่ายืนงงลูกพี่
เอา67ครับรอบนี้จะจับแล้วครับคนเลยรอบ 67 นะครับ
ลูกพี่ตัวอะไร อย่ายืน ให้ลูกพี่ออก
เบอร์อะไรจ๊ะ
ได้ เอาเลย
เบอร์9ครับเบอร์9 รอบที่ 67 เบอร์ 9
เบอร์ 9 ลาย 12 คะแนน
มาเปล่าครับเบอร์9ครับเบอร์9
เอาเลยจี้กันแล้วเว้ยจะทันแล้วเว้ยอีกนิดเดียวเว้ยทิ้ง
รอบที่ 8หมดแล้วใช่ไหมเอาจับเลย
วัดเลยอีกนิดเดียวเว้ยทิ้งเลย8 คะแนนก็เอา
69 ใช่ไหม รอบที่69ก็ออกแล้วเบอร์ 7
ลายไม่ถึงบวก
เบอร์7เบอร์7ใครถือเบอร์7 บ้าง
โดดหน่อยลูกพี่ ลูกพี่วินัย
รอบที่ 69เบอร์7
กระโดด8 ลาย
รอบที่ 69เบอร์7นะครับศีรษะ10 คะแนน
มาอีก 2
ปากกากุศลเดินดีแล้วก็มา
เอา15
69 นะครับ
เรียบร้อย มา15 สามลูกมา
ออกแล้วนะ เดี๋ยวก็ออกต่อนะครับแหมบัตรการกุศลเรา ขายดีเหลือเกินครับต้องขอบคุณนะครับแฟนๆตะกร้อนะครับที่ช่วยกันอุดหนุนบัตรการกุศลนะ
โอเค
ฮึบมา
ลาย12คะแนนลายมาที่สอง ลายมาที่สอง
เขาตามมาแล้วนะ
12คะแนน
ไอ้เขาตามมาแล้วด้วย
ลายเจมแล้วแต่เจม
418ของเรา418ของเขาเท่าไหร่ 533
นี่ช่วยหน่อย เบอร์6จ๋า หัวหน้าจ๋าช่วยหน่อย
418 418 ก็
จ้า เอา
เดี๋ยวมันยังไม่เข้าเลยเดียวนะ
ตั้งไว้เดอะตุ๊ก 15
เข้าหรือยังนะเดียว โอ้
เอา
โห มึงไม่ทีเดียว
ได้ดิวะ
โอ้เฮ้ยโอ้มึงเอา
มันต้องได้ดิวะ
น้ำมาดีกว่า น้ำอะไรก็ได้
เวลา 24 นาที24 นาทีแล้ว
น้ำใจไม่เอา โอ้โห อะไรวะ
มา ไปอีกเบิ้ลไปอีกเบิ้ลไปอีก
ว่า
70คะแนนไม่เท่าไหร่เว้ย
สีสาว
ศีรษะ
มา
15โอ้ยมันยังชนอยู่อ่ะเดี๋ยวใกล้เก่าสองชุดมาเลยเว้ย
เดี๋ยวกูยังไม่เข้าเลย ยังไงวะ
ตกเลยถึง
โอ้ยเป็ดมึง
สอง รับไว้
รู้เลยไหม ห่วงผู้เลย ฮึบ ผมแม่
เอา
เก่งไปลูกจังวะ
ไอ้
เป็ดยกมาโอ้
เดียว ไอ้เดียวเปลี่ยนที่รอบวงไอ้เดียวฮึบ
มันหมุนรอบวงแล้วจะรอบวงแล้วยังไม่เข้าเลย
ระวังระวังลูกโลก
ฮึบไม่ถึงเลยไม่มันแบงมันเตี้ยจริงๆเลยยกเลยวะ
เอาละไปอีก
ดันดันเนี่ยดันมาเลย แบงยกมา
เอา
เอาละโดนแน่โดนแน่
หน้าเท้า บวกมือโอ้นิดเดียวว่าตุ๊กเอ้ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ แหมนี่ไม่ชื่นใจเลยเพื่อน
ตั้งไว้โดน
แหม
โดน โดนไหมแปะไว้
เอาไป
10คะแนน3คะแนนไม่เข้า
เอาเลย ลุยกันเลย
เอาตอนนี้เลยต้องมีตอนนี้ลูกหนึ่งก่อนตุ๊กต้องมีตอนนี้ลูกหนึ่งก่อนโอ้ย อะไรวะ
ฮึบเรานำอยู่เว้ยเรานำอยู่ มาไป8 คะแนน
สอง
8 คะแนน8 คะแนนรอบที่เท่าไหร่จ๊ะ รอบที่41จับเลย คนจับเลย ยกขึ้นมา
หน้าเท้า3คะแนนหมาย6
เบอร์ 5ประหยัดไฟเบอร์5 65เบอร์5ครับเบอร์5ใครถือไว้
ผม ไม่ได้ถือ
เบอร์5รอบที่65เบอร์ 5 มาไป8 คะแนน
ไหลไม่ถึง โดน8 คะแนนไหลเรียบร้อย ตั้งให้ดี
สุดท้ายเต็มไปอีกหนึ่งท่า
ตั้งให้ดี
เดี๋ยวเดียว
เอาละน้ำเงิน
นะ
น้ำเงิ
เฮ้ยเขาก็มาแล้วด้วยเขาก็มาเข้าเรื่อยๆด้วยเราไม่ต้อง
นมันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ คนทิ้งแก้ววิเทียน
เดี๋ยวมึงไม่เข้ามึงเสร็จแน่
มันต้องอย่าง
ช่วยต้องช่วยกันนะต้องช่วยกัน
นี้ ถ้าบวกมือเอาอย่างนี้เยอะมันตุ้มเว้ยต้องเอาแล้วเว้ย
ไหลสูงไปไหม
อาศัยเดือดตุ้มด้วยที่ชวนต้องช่วยกันตั้งมาผมหลังจะเจม
อืดไม่ถึง เดี๋ยวเลี้ยงให้ดีแต่เท้า
ชวนก็ต้องช่วยกัน
ทางวงมือ
เอานะชวนต้องช่วยแล้
12 คะแนน ทางวงมือเต็ม
วอีกกี่คะแนน
เอาเลี้ยงให้ดี ยกให้ดียกให้เอาละโดนแน่น้องแดง
อย่าสอนอย่าสอน
ไม่ถึงเลย
อย่าสอน
ว่า
อย่าสอนแน่จริงลงไปเตะเองเลย
เดี๋ยวก่อน
อย่าสอน
เดี๋ยวดู เดี๋ยวรู้จัก
เอา
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อหนวดว่า
ถึง
ฮึบไม่ถึงเลย
แหม ไอ้หัวหน้าเคทีมไหนชนะไปนั่งอยู่สนามนั้นนะยอ
มายกมายกมา เรียบร้อย ยกมา
เต็ม
เอาละเอา
หัวเต็ม
ละบัก อีก12คะแนนแหมรู้ตัวโกงแล้ว
นี่ไงเล่า หลอกมา
เอาฮึบไป
นี่ เล่า
โอ้
เอาอีกที
ยเมื่อกี้เข้าคุกก็บอกว่า
มาบวกอีกทีเป็นไง
ว่าเปล่าไปคะแนน
ศีรษะมาโอ้ยวันเว้ยตั้งมาไหลจ้า
เอา ตัวเลยครับคะแนนต่อไปตอนนี้ผ่านไป27 นาที ศีรษะเบอร์แบงค์อีก10 คะแนน
อีก12 นาทีครึ่ง
27 นาที27 นาที
เอาว่า400 กว่าแล้ว
ฮึบ ศีรษะอีก10 คะแนนเบอร์แบงค์ครั้งที่สอง
เอา
ครั้งที่สองครั้งที่สอง
บวกมืออีก 15 เอาละเว้ยโลๆอย่างนี้มาได้เว้ยได้กี่ลูกวะ
เล็งไปเลย เล็งไปเลย อยู่ข้างหลัง มา
เก็บผ้าพวกหัวให้หน่อยไว้เป็นเว้ย
พี่เดียวนะเว้ย ไอเดียวไม่เข้าเว้ย
ตั้งมา หลังเท้าเตะเข้าบวกเลยลูกพี่ ปวดหน้าเข้าบวกไปเลยอย่างนี้แจ๋วอย่างนี้แจ๋วอย่างนี้ดีมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยเต็มหัวเต็ม
ช่วยกันช่วยกัน ยกมายกมา หรือ
เอาอีก
ลาก ไหล อีก12 คะแนน
เอาไหลไว้
มายกให้ดี
แต่มา ไหล
ยกมายกเอา
ไว้ โถไว้
อะไรเรียบร้อยไหม ยกมา
โด่งไว้โด่งไว้โด่งโด่งอย่างเดียว
แบงยกไปแบงยกไป หน้าเท้า
โด่งอย่างเดียว
ตอนนี้ครับเวลาผ่านไป
แต่คะแนน
แล้ว
ยังไม่ถึงเว้ย
27 นาทีครับ
โอ้
แยกไปแยกมาหรือปักอีก
บวกมือ
รอบที่ 72จับเลยจับเลยคน
บวก มือ
เบอร์อะไรจ้า
บวก
เบอร์7 ครับรอบที่72เบอร์7เบอร์7อยู่ไหน
มือ
ทีมศรีสุพรรณทำคะแนนอยู่ที่
จ้า เบอร์7นะจ้าเบอร์ 7
508 ครับ
บวกมือ
พนักงานขายบัตรการกุศลเรานี่โอ้โหคล่องดีจริงๆน่าจะยืมตัว ไปขายตามงานวัดอื่นบ้าง อยู่ข้างหลังเลย เรียบร้อยไหมบ้าง ฮึบไม่ถึง
เรียบร้อย ออกไปเรื่อย
เลยให้เดี๋ยวนะเว้ย ประคองมาประคองมา โดดแน่
รอ
ฮึบปะโอ้โห มันสวยใครวะ
มาเลย เรียบร้อย มา
มันสวยใครวะ
เรียบร้อยเลยวัดเลย
มัน รอวงอีก ฮึบไม่ถึงเว้ย
สอง
ยกมายกมา
วัดตั้งให้ดี
ยกไป
บวกมือ
ท่ามือ ยกมาเอาแล้วเว้ย เป็ดมึงเหลืออะไรวะฮึบปะ
สอง มา
ไอ้เองห่วงให้
เอาเดี๋ยวจบไปลุยอีกเดี๋ยวจบลุยอีกเดี๋ยวจบมีอะไรเอาอีก
ไอ้เดียวมั้งไว้ห่วงไอ้เดียวมั้งไว้เป็ดไว้
ทำบวกมือ
ยกให้มันบ้างยกให้มันบ้าง
ไหล 12 บวกมือ
ฮึบ ฮึบ
แหวนได้ดิ
ปะ กูถึงกับมือเราตัวไม่รอซะแล้ว
ลูกอะไรวะ
ก็ติด12คะแนนน้องเอาครั้งที่สองน้องเดียวเดียวได้ เอายกแรงเดียวยกมาเอาไอ้เต็มไป
บ้า15
ฮึบเรา
เต็มไหม
30
เต็ม ไป
ครับ
มา
ได้30
อีก4อีก 8มา
เอา มา
หยุดเอาไว้ตัวเว้ยพยายามเว้ย
ของเราเท่าไหร่แล้ววะ
มาเลยว่า
535เรา535แล้ว
960
ไม่เป็นไรเรายอม
ง
เรา535
วดที่แล้ว
เอาเลย
960
ยังไม่ทันเราต้องย้ำไปเรื่อยๆนะเว้ย
แต่เข้าบวกเลยหลังเท้าสุดยอดอยู่แล้ว
เวลาเหลืออีก 10 นาที10 รอบ10 รอบ
10 นาทีอ้าว
10 รอบเว้ย
มาวัด
เดี๋ยวเอาให้เต็มเว้ยยกไปเต็มอึ๊บ
นี่ละวะ
โอ้โห
อ้าวนี่ละ
เก็บละเอียดแล้วเก็บให้ละเอียด
วะ
ไม่รอดแน่ไม่เป็นไรป้าบ อย่าเพิ่งหลับเดี๋ยวหน้าพัก
เอ๊ะ
ลูกตกใจ
ยังไม่แข่งเลยนะ
แต่ถ้าไม่พูดแล้วไม่เข้าเลยมาบอกเลย
จะสูงก็มั่วอีก
มันตกใจพอดีเลยยกพวกเข้าไปเลยเอาแม่โอ้โหนี่สุดยอดเลยเว้ย เอาเก็บปอกของให้ดีเอาเดี๋ยวเอา
อ้าว
ป้าโอ้โหสาบานได้บอกว่าสอบ
โอ้ ย
ยกมา แดงแดงโอ้
เรียก
มันต่ำไปหน่อยว่างั้นเลย
มาเลยมันต้องอะไรหมดทุกลูก
ปะ
มีอะไรมันต้องวิ่งทุกลูก
เรียบร้อยอีก10 คะแนน
อะไรมันต้องทุกลูก
อ้าวเต็มอีกแล้ว หัวเต็มแล้วนะ โดดไป
ไป
เจ็บปากเจ็บปากไป มา เดี๋ยวแล้วเอาแล้วเดี๋ยวแล้วโชว์ฝีมือเราไว้เดี๋ยวไว้
เอาขออีกนิดนึง
โอ้โห
ขออีกหน่อยแข็งใจหน่อย
อันนี้มันทำอะไรมันก็ติดขัดไปหมดเว้ย
ว่า
แต่คะแนน
เอา ขอเทียบ
มาตาเต็มอีกแล้ว สี่ท่าเว้ยแรงเว้ย
เอา
สี่ท่าสบายแล้ว135 แต้มเดี๋ยวคืนนี้ไปต่อท่าที่ 5ที่บ้านเว้ย
อะไร 12 ไม่เข้าอีกอะไรวะ
เอาที่นี่ไปสี่ท่าไปต่อท่าที่5ที่บ้าน
ทำไมมันเข้ายากวะ
ฮึบ ท่ายากเลย
ทำไมมันเข้ายากวะ
มา
ตั้งมาเรียบร้อยเรียบร้อย12 คะแนนหมายเลข6
30 คะแนน เบอร์ ครั้งที่สองครับเบอร์สอง เอาดันให้ดี ย่อลึกๆย่อลึกๆไว้
ไม่อยู่แล้วโดนเนินไม่เอาแล้ว
อ้าวเย็นเบอร์หกอย่าเบียดกัน
มานี่แล้วทางวินัยแล้ว
เอาน้องแดงจ้า
หน้าคล้าย
ถือ โอ้โหหน้าเข้าเว้ย
ๆนะ
เอาถือปักโอ้โหโชว์ดี
เอา
เป็นยังไง ศีรษะเรียบร้อยไหม
มาโดนดิโดนดิ
ยกมา เรียบ
หลังเท้าได้มาวะ
โอ้โห ห่วงไม่เอาแล้ววะ
เตะดีด้วยแล้วสวย
จับไปก่อนจับไปก่อน
เหลือสวย
อยู่ข้างหลังมา
หมายเลข3 วัฒวัฒน์ไหลเต็มไหมเต็มด้วย
เรียบ ล็อกโอ้ นิดเดียว เรียบร้อยโอ้ ซ้ายนิดหนึ่งซ้ายนิด
โอ้โหไม่เต็มดับไฟแล้วนะไม่เต็มดับไฟเลยนะวัดนะเอาให้เต็มเว้ยเพื่อความอยู่รอดของสนามเว้ยเอาให้เต็มเว้ย
ฮึบ เรียบร้อยไหล12คะแนน
6 นาทีกว่า6 นาทีไหลจ้าอยู่2 คะแนน
7 นาที7 นาที7 รอบ7 รอบ ไปยกให้ดีมาแล้วเดี๋ยวโอ้โหมึงมั่วอย่างมึงมั่วอย่าง
มาเทียบ 6 นาทีกว่า
มึงบอกลูกมั่วแล้วไหม
หัวไป
ยาหมดฤทธิ์เลยยามันหมดฤทธิ์
ตั้งไว้
ลูกมั่วแล้ว
จับต่อ
เอามาเข้ามายกไปผมยกไป
มาศีรษะเรียบร้อย
เดี๋ยวโอ้ยแม่เองต้องขอบใจโอ้โหเนี่ยไม่ยกให้มึง
เอา
ไหลเต็มแล้วเดี๋ยว
เรียบร้อยมาแล้วต้องเอาแล้วเว้ย
เอาตีไป
ต้องเอาแล้วเว้ยหนักๆแล้วต้องเอาแล้วเว้ย
ฮึบ ปั๊บ เด้งหน่อยเด้งหน่อยเด้งนิดนึงเข้าแน่ ยกมา เรียบโอ้โห
ต้องเอาแล้ว
แม่
โว้
ฝีมือจริงๆสีสุพรรณหน้าเท้าเนี่ยอีก3
ย
คะแนนเก็บให้หมด โอ้โห
โอ้
มาเต็มอีกแล้วโอ้
เอา
ทิ้งห่างเลยเว้ยชุดนี้
เอาไว้
มือใหม่ชุดนี้น่ากลัวเว้ย
มันน่าเหลือเกิน
สีใส10 คะแนน
มันน่าเหลือเกิน
โอ้โห มาแล้วเว้ย600แล้ว โอ้ฝีมือจริงๆแม่
มันน่าเหลือเกิน มันน่าเหลือเกิน
สาธิรุณ คะแนนเท่าไหร่แล้ว
ถามทำไมถามเพื่ออะไร
ทางนี้610 แต้มแล้ว612 แต้มแล้ว
เอาเลย 600 700เตะไปเลย
โอ้
ผมไม่สนใจ
ตามมาดีเก่งจริงตามมาไหล12 คะแนนไหลเทอีกแล้วโอ้ไหลเทอีกแล้วแม่โอ้โหไป เอานะเอาโอ้มีท่าด้วยเอามีโดดด้วย3 ท่าเลยฝีมือจริงๆยกมา
โอ้โหทั้งชุดเลยนี่หว่า
เตะเอาเตะเอา
ทั้งชุดเลย
เตะประคองให้ครูเล่นลงไว้ให้ ยกไปยกไป โอ้โห
พี่เอครับพี่รุ่น
อะไร เดี๋ยวทะเลาะกัน
พี่ดันครับ
อะไร เฮ้ย ถามไม่ดู
พี่
ฝั่งนี้เขาเตะกันเอง
ดันครับ พี่ดันครับ ครับก็ขอกราบขอบคุณนะครับท่านคณะกรรมการฝ่ายจัดการแข่งขันท่านประธานโกประธาน ยาวประธานเคนะครับขอเชิญตบมือเลยครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ โอ้ยหน้ามด เด็กคนแรกหมายเลข3ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มาช่วยกันเร็วเวลาเหลืออีกประมาณ4 นาที บวกข้างบวก จงเจริญพอทองคำอย่าเพิ่งไปไหนนะ จงเลยอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวว่านะช่วงเจ็บคออย่าเพิ่งพัก นิดหนึ่ง ไม่อยาก เคี้ยวลิ้นทำไมวะ
เวลาใกล้จะหมดแล้วครับ เหลืออีก3 นาทีครึ่ง
อะไร
ลูกข้างหลังเอาเลย
ได้ เต็มด้วยหมายเลข6
เหลือเวลาอีก3 นาที
เท่าไหร่นะ
3 นาที3 นาที
3 นาทีนั่งก่อนอาจารย์ ไอ้
ศรีสุพรรณทำคะแนนได้ 6-2-7ครับ
อาจารย์ยังไปจ้องจะตัดไฟอย่างเดียวเลย
รอบที่73ใช่ไหมรอบนี้
คู่ที่ 3ของงานวันสุดท้าย
รอบที่ 73 จับก่อนเลย
73 จับไปเลย
เบอร์อะไรจ๊ะ
ไหลครับไหลอีก12 คะแนน
เบอร์ 3รอบที่ 73เบอร์3ครับ
เบอร์3เบอร์ 3
รอบที่ 73เบอร์3
เบอร์3เบอร์3เขา มา เอาละ ต่อ
รอบที่73เบอร์3นะครับ
แม่ โดนแล้วเว้ยตุ๊ก นิดเดียว
สอง
ตีศอกครับ
โดนแล้วโอ้
ศอกอีก
เดียว
ย
10 คะแนน
เดียว โอ้โหแหมสอบสวยตรงนี้เอาขอมายืนพระเอกแล้วต้องมีพระเอกด้วยไม่งั้นไม่เข้า
หมายเลข 8 10 คะแนน ไหลครับไหลขอ
ไหล 12 คะแนน
เท้า
งไนโก้12 คะแนน
ศีรษะเรียบร้อยหมายเลข3
600กว่าแล้วเบิ้ลไหมไนโก้เบิ้ลไหลไปอีก 12 คะแนนครับไนโก้
ไหลแล้วไหลเบอร์2 อีก
เต็มด้วย
12 โอ้โห
เต็มเหรอ
มันต้องให้เอี่ยวป้อนเลย
ต้องร้อนหัวเต็มนะ
เดี่ยวมันป้อน
ไปเข่าไว้ด้วยนะ
อีกแล้วโอ้โห
ไหล 3 ลูกรวดครับของไน
มันไม่หมดเลยไปเข่า
ไหลเต็ม
โก้
แข่งกันไม่ได้
ไหลเต็ม
เอาหน่อยเอาหน่อย
ไหลโอ้
ให้เด็กมันดูเว้ย
แม่ มาเบิ้ลรัวนาที2 นาทีสุดท้ายนี้เอง
สอนสองว่า เอาเลยเดี๋ยวไว้ โอ้ไป
สิบคะแนนหมายเลข 5 นายทวนนายทวน
เดี๋ยว ป้อนดีนะเดี๋ยวว่าป้อนให้เสร็จก็เต็มอ๋อนี่ป้อนเลย
โอ้ย
ป้อนเบอร์2พักเดียวเต็มไปละ
เฮ้ย ป้า
มีเวลาเหลือไม่ถึง2 นาทีแล้วนะบอกไว้ก่อน
จ้า ยังมา
อะไรเข้าวะที่ควรจะดูเลย
อีกหนึ่งคะแนนต่อหมายเลขหนึ่ง บุญทิ้งแก้ววิเทียน
เมื่อกี้อะไรเข้า ทางป่าได้เป็ด ทางป่า6 คะแนน
ทางบวกมือ
ทางเต็มแล้วเป็ด
เอา โอ้ไอ้เป็ด
เป็ดเข้าจะไม่มีอะไรจะเข้าเลยเหลืออะไรวะเหลือแปด
โอ้ไอ้เป็ดไอ้เป็ดเอ้ยไอ้เป็ดไอ้หน้ามด
ไอ้
เราก็ต้องเลือกอ่ะ
แหมมาเล่นที่สูงสีสุพรรณนี่แม่นนะโอ้โห
คู่ไหนคู่นั้นก็เราก็ต้องเลือก
ไอ้ยา
มันช้อนแหนไปเรื่อยเลยหาที่ลงได้แล้ว
แม่ เรียบร้อย
แต่ว่า โอ้โหสุดยอด
ไอ้ทีมนู้นทีมอะไร
ได้คะแนนได้คะแนนกรรมการดูเวลาแล้ว
ทีมนั้นสนามหนึ่งนั้นทีมอะไร ทีมอะไรในสนามหนึ่งทีมอะไร
สีสุพรรณสีสุพรรณ
กูว่าแล้วทีมรถเปิดป้ายด้วยบรรลัยเกิดแล้วไอ้ยา
นาทีสุดท้ายครับศรีสุพรรณทำคะแนนตอนนี้
แหมพวกการ
กูทั้งวันว่ามันเป็นพลิกเร็วเหลือเกินนะ
699 ครับ ถือว่าแต้มสูงดี
พอแปลก็เข้าใส่15เลยไปแปล3ใส่15เลย
อะไร ที่แท้สีสุพรรณนี่เอง
เอานี่จะหมดกรรมการจะเป่าแล้วเดี๋ยวมันทะเลาะกัน
ไอ้จันมึงไม่ต้องวิ่งไอ้ยาเดี๋ยวล้มหัวทิ่มอ่ะ
699 ครับศรีสุพรรณครับ
เอาเร็วขออีกหน่อยนะประมาณไล่รอบไม่ถึงนาทีแล้วจะเป่าอยู่แล้ว
อีกนิดนึง กรรมการอมนกหวีดแล้วนะจ๊ะ อมนกหวีดแล้ว
หมด
หมดเวลา
หมดเวลาการแข่งขันครับทีม
เวลาครับนักกีฬาเข้าแถว
ตบมือนักกีฬาครับ
ศรีสุพรรณทำคะแนนได้699คะแนนนะครับคลิปนี้ก็
ศรีสุพรรณทำได้ 635 คะแนน
ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับขอกราบขอบคุณแฟนๆตะกร้อร้อยหกทุกท่านนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ครับในสนามที่สองนะครับ ทำคะแนนไปได้ 557คะแนนขอเสียงปรบมือนักกีฬาทั้งสองสนามครับ